สวัสดีค่ะ มาพร้อมรถกระบะมือสองนะคะ สภาพสวยค่ะ ขอแนะนำให้ชมกันเลยนะคะ รถ Toyota Vigo Champ peranner Smart Cab ค่ะ รถกระบะตัวสูงแคปเปิดได้ ปี สองพันสิบสอง ค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ คันนี้อยู่โคราชนะคะทุกท่านอยู่ในตัวเมืองเลยค่ะ เป็นรถกระบะสภาพดีมือสองเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวสูงค่ะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้านะคะ เบาะหนังพวงมาลัย power คอนโซลไม่แตกไม่ร้าว แผงประตูก็ยังเดิมๆอยู่นะคะ ราคาเงินสด สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาเงินสดนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบปกติเลขไมล์ สองแสนห้าพัน กิโลเมตร ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อนัดดูรถทดลองขับ หรือว่าต้องการที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ เป็นช่องทางในการติดต่อผู้ขายค่ะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ หากสนใจอย่างไรก็โทรคุยกันโดยตรงและไปดูเองด้วยนะคะ ไปดูรถกันก่อนก่อนตัดสินใจ สวัสดีค่ะ